สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตะขอห้อยพระนะครับ ตะขอตัวนี้ทางร้านเราเรียกว่าตะขอหมุนนะครับ ลักษณะโครงสร้างจะเหมือนกับตะขอตัวหนอน ตะขอตัวหนอนจุกหมุนจะเป็นขดสปริงนะครับ ตะขอหมุน ตรงบริเวณจุกหมุน ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงขึ้น ให้เป็นจุกหมุนที่มีความสวยงามขึ้นกว่าเดิม และหมุนเข้าออกได้ง่ายขึ้น วิธีการใช้งานก็คล้ายๆกับตะขอตัวหนอน แต่ลักษณะของตะขอจะดูสวยงามขึ้นกว่าเดิม และราคาจะแพงกว่าตะขอตัวหนอน ตัวนี้เป็นตะขอสปริงพุก สวยงามแต่ราคาค่อนข้างจะสูง ตัวหนึ่งขายกันในราคาหลักร้อยเลยครับ จุดเด่นของตะขอสปริงพุกคือตะขอต้องหมุนได้รอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแบบนี้นะครับ วันนี้เรามาชมตัวอย่างการห้อยพระจากตะขอหมุนนะครับ ตะขอหมุนจะมีสองขนาด ในรูปจะเป็นขนาดเล็กนะครับ มาดูวิธีการใช้งานคร่าวๆครับ ช่องว่างสำหรับใส่ห่วงพระเข้าไปเนี่ยจะกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ถ้าห่วงพระที่มีขนาดใหญ่กว่า หนึ่งจุดห้า มิล อาจจะเข้ายากหน่อย อาจจะต้องทางช่องตะขอให้กว้างขึ้นมาดูวิธีการปรับแต่งช่องว่างของตะขอ ในกรณีที่ห่วงไม่สามารถลอดช่องได้ ให้ใช้คีมสองตัวค่อยๆง้าง แต่ไม่ควรง้างใหญ่เกินไป เพราะจะทำให้หัวจุกเวลาหมุนลงมาแล้วจะปิดช่องว่างไม่หมด มาดูตัวอย่างการคล้องพระนะครับ ในตัวอย่างนี้จะใช้ตะขอหมุนตัวเล็กนะครับ ใช้กับสร้อยลายสี่เสาขนาด สี่ มิล ตะขอหมุนไซส์เล็กจะไม่ใหญ่มาก เหมาะกับสร้อยขนาด สาม มิลถึงประมาณ ห้าหก มิล มาดูตัวอย่างการใช้งานตะขอหมุนไซส์ใหญ่กันบ้างนะครับ สร้อยที่นำมาใช้เป็นตัวอย่าง เป็นสร้อยห่วงคู่ขนาด เจ็ด มิล มาดูตัวอย่างการใช้งานตะขอหมุนตัวใหญ่กับสร้อยห่วงคู่ เจ็ด มิล นี่ก็เป็นไอเดียการแขวนพระเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะนำไปใช้แขวนพระ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามและช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ